สิ่งที่เราอยากจะได้อีกข้อหนึ่งนะก็คือคำนำหน้า เพราะเนื่องจากว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้ามองเป็นในเรื่องของคำนำหน้าเนี่ยมันจะสำคัญยังไงบ้างหนึ่งก็คือการที่สามารถออกนอกประเทศบางครั้งนะคะ แอล จี บี ที อ่ะยังถูกตีตาใช้คำว่านายนะในประเทศไทย และมันทำให้การที่เราจะเข้าในแต่ละประเทศหรือบางประเทศเนี่ยเรายังต้องเป็นนาตาชาอยู่เลยอ่ะยังปลอมตัวยังใส่วิกอยู่เลย ซึ่งมันยากมันยากมากและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างในการรักษาพยาบาลใช้คำนำหน้าว่านาย ในทั้งที่เพศสภาพเราผมยาวมีนมเอ่อมีหน้าอก ซึ่งมันก็ยังขัดแย้งอยู่ ถ้าอยากจะให้สังคมไทยมันเกิดความเท่าเทียม ที่เรียกว่าเท่าเทียมหรือ equality จริง ๆ การ ที่ใช้คำนำหน้าให้ถูกต้องตามอัตลักษณ์ทางเพศของเรา มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
กฎหมายผ่านแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มเติมก็คือสิทธิความเท่าเทียมกันทางกฎหมายของเพศ แอล จี บี ที คิว อะครับที่อยากให้มีเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อย่างเรื่องของการเอ่อสวัสดิการต่างๆ ที่ต้องสามารถเข้าถึงทุกเพศได้ ไม่ใช่แค่แบบผู้ชายหรือผู้หญิงอะครับผม
ก็ขอบคุณที่สนับสนุน แอล จี บี ที คิว ทุกประเภทเลย ก็ถามว่าอยากให้เพิ่มตรงไหนเพิ่มใช่ไหมคะ เราอยากให้ นอกจาก แอล จี บี ที คิว แล้วอะค่ะ ยังมีคนอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ทุกชนชั้น เราอยากให้ตรงเนี้ยคือทุกคนอะมีความเท่าเทียมมากกว่านี้ คือตอนเนี้ยทางเพศอาจจะเท่าเทียมแล้ว แต่แต่คือเรารู้สึกว่าการที่แบ่งชนชั้นว่าคนนี้คนจนคนนี้คนรวย หรือเป็นฐานะปานกลางอะไรเงี้ยเราอยากให้ตรงเนี้ยมันมีความเท่าเทียมมากกว่านี้ค่ะใช่